สวัสดีครับ
เหงาไปบ่
เหงาโห
เหี่ยวแล้วนี่
เอา
ตัวสั่นเดี๋ยว
ตัวสั่นมาฮอด
สั้นสั้นอีก
สั่นแห้งบ่
เออ
หันเทิงขึ้นเทิงบ่ได้ติ
โอ้มันสิเหงาเกินอยู่บ่
เอ๊ะ
ทำเราตัวกันจะ
ไปยกขึ้น
แต่การงานจะได้
ล้างมัน
เป็นหยังมันมันขันยากติกว่ามันสิสุดเกี่ยว
อืม
มันบ่อยากแล้วเนี่ยถอดอ๋อตัดออกไปตัวเนาะ
พุ่น จังได๋ก็ได้เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วแหละแม่นบ่ล่ะ
ตัดถิ่มได้เหรอ
ตัดถิ่มเลย
นี่นะเปลี่ยนตัด เอายกขึ้นละ
นี่แบบรู้เลย
อุ้ยอย่าว่าปีหน้าสิเปลี่ยนต่อเกี่ยวสามปีมันก็บ่แตกดอกนี่
หนึ่ง สองสาม นี่นี่คู่นี้เด้
แต่รถมันบ่ได้เกี่ยว
เฮ้ย
อคู่นี้เด้อ
มันจะแตกนี่
พูดดิ
คู่นี้ นี่
มันต้องตัวนี้ก็เลย
แม่น
บ้าหน่อยหน่อย
เดี๋ยวจะเอารถเจ้าไปเกี่ยวอะไรดม
ไม่สิแหนก่อนบ่
แม่น
ตัวไหนเฮีย
อ๋อได้อยู่หรอกนี้ได้อยู่ได้อยู่
ลอง
ซื้อมาก็ยาวกว่าอีก
ซื้อมาเหี่ยวนี่ฮะ
เหงาวะใส่แหวนเข้าไปก็
ก็บอก
ได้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 อยู่ทำโหน้อย
พอดีตัวนั่นน่ะ
ยาว
ๆนี่น้อยจะบ่ไข่
มันโพเครื่องเส้นมันบ่เออเครื่องเส้น
ตัวตัวว่างนิ้วนึงเหรอ
ฮะ
มองตัวมีเกี่ยว ตัวตัวมีเกี่ยว
เดี๋ยวนี่เป็นคือกู
รวมแล้ว
บ่บาปแกบ่โพดอย่างนี้น้อย
มันสิเป็นจังได
เกี่ยวหนึ่งเว้ย
คันมันโผล่
เนี่ย
มันโผล่มันสิเป็นจังได
แต่สนิมขึ้นนี่เฮ็ดจังได๋ล่ะถอดออกตา
ตัด
ตัด
อืม
อืม
สนิมแดดเขียวมันแต่มันต้องแสลดได้บ่ล่ะ ได้ขันบ่ล่ะมันเป็นจังได
เออ
โพยาวอะไรกันปัญญา
อืม
ตัดตัดเอาซื้อไม่เอื้อเนาะ
บ่นี่คันเข้าไปแล้วก็ตัดเลยไหม
ฮะ
คันเข้าไปแล้วก็ตัดอันมันเกินออกไหม
บ่เคยผู้ใดมันปานนั้นอีหลีมันบ่แพงหรอกใหม่ๆ
มันต้องใหญ่มันโพ
มันกับโพน้อยเดียวนึง
ไอ้เฮียมันก็ไม่ได้โพแห้งเลยล่ะ
เออ
บ่พอเสี้ยนครับ
เออทำเลย
เครื่องเส้นนั่นมันก็อันนี้แล้ว
หมุนบ่อยแล้ว
โอ้ย
ว่าต้องมัน
ใส่ใส่ใส่มือรถเฮาดอก
พอดีเลยมั้
อ่ะอ๋อเอาตัวไหม
แนะนำเลยซื้อบ่ได้ว่าบ่ให้ใส่ล่ะ
ลูกไหม
เออว่า
โอ้ยมันก็โผล่หน่อยเดียวเองนั่นน่ะ
ก็น้อยเดียวนี่สองเกี่ยว
อืม
สองสามเกี่ยวนึง
ซ้ำเนียนก็ขึ้นอีกพูดตัวเดียวตัวใดตัวใดนี่บ่
เย็ดเท่าเยอะแยะ
มันโพให้ดีคันไง
แม่น
มันโพให้ถึงคือ ย่ำว่ามีการออกเกี่ยวรูดไม่ได้เหรอ
ตัวไหนตัวนี้บ่
เอา
กระทิ่งใส่กระทิ่งไหม
อันนี้อันนี้อันนี้รถเรือไม่ใส่นี่
เราเหลือพระเราเหลือเอฟซี
เอฟซีมาให้
ซี่ให้
ฮะ
เอฟซีให้
เอฟซี
ของบริจาคดินี่
ซี่มาส่งแต่สุพรรณเลยเนาะ
โอ้
ใส่ว่ากระทิ่งนะใส่ไปเลยเอาไปเทิงหัวกระทิ่ง
รถ รถคันนี้ของบริจาคอะไรวะ
เอาใส่ลูกนะ
กระทิ่งไง จากดูเก่า
โอ้ยสีข่อยฮู้แล้วว่าสีมันมันเบิดไว้หย่อนหยังมันเหี้ยนี่
เอ้าสิบลูกสิบเบอร์นั่นน่ะ
สิบลูกแล้ว
เออ
ไม่ถูกล้างธรรมดารถไง
โอ
เก่า
คักๆเลยนี่
้
สิบ
เก่าบ่แม่นบ่เฮีย
นับเลยเก่า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอา
เรา
จะได้สิ
สิบสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดพุ่นน่ะ
เออ
<laughs>
คือบุลง
ตัวหามวยบ้านเขาดิ้นเดี๋ยวกูมีเว้ย
หน่อย
แบบเขาดิ้น
โอ้พี่เอาเคยอยู่ขับมาจะจีบแล้วก็ตะเบิ่มให้รถเขาคนในพร้อมนะ
เออแต่บึ้มนะ
บืด
มาเด้อครับลาบเป็ดมื้อแลงครับ
มีอยู่สามบ้านตะเบิ่มแล้วก็บ้านบ้านพี่น้องอาต้นนะ
เอาเงินไหม ให้ไปเลย ไปซื้อ
ตะเบิ่มแล้วลูกคนในพร้อมได้
อันนี้สับเปลือเสียมไว้วะ
โลละร้อย
อยู่บ้าน
โทรไปสั่งบ่ได้ติ
อยู่บ้านเหรอวะ
มันบ่มีเบอร์แล้วขับบักต้นมีอยู่
หึ
มึงต้องหาบักต้นบางหมู่
ให้เขาโลกค้นไว้ให้เนาะเขาจะไปเอาเนาะ
เออบัก ต้นมีเบอร์โทรอยู่
เจ้าสิไปนักถาเขาโลกค้นติ
โอ้ยไปตะเจมึงไปเล่นถ่ายแล้ว
เขาจะจริงแล้วครับ
โว้วพุ่นน่ะเบิ่งเมียให้เงินมาเฮ็ดงานพุ่นน่ะใบพันพุ่นเด้
เออมันธรรมดา
แต่ว่าใบงี้หลายกว่าวะ
จกหาเงินก่อนจักบาท
จากเดียว
ตกแล้วนี่
บ่ฮู้แล้ว
แน่ มีเสียงไว้เด้
โอ้จะบาทนะหลด
นั่นๆ
บาทหนึ่งก็มา
เสียงไว้นำตะเกียบเสียงไว้นำโอ้โห
เอา ทอดทอดทอดน้ำเด้อทอด
นี่เอาจะสามตัว
หมูเจ้าใส่ใส่เงินเห็นเป็นเด้อ พันหนึ่งอะบ่ต้องทอน
เออเครื่องดื่มมาบอกมาเลย
เอ้
เคียงดื่มเพียบ
กล้องข่อยคือมืดแต่ว่า
โอ้แบ่งยี่สิบกูขึ้นหลายแต่
บ่ต้องบ่ต้องทอน หอยใส่ อืม
โอ้สันเอาทิม
เอา
เอาอันสั่นบ่ฮอด
จะได้ขึ้นไม่แรงไหมอยู่ตัวหอยเนาะ
โอ้
เอามาใส่ตัวมันใส่ได้ก่อนเนาะ
อืม หยัดหยัด
จนมีเบอร์วะ
ถามมัน
เกลียดหัวบ่ว่าคือเหม็นเกลียดวะ
ถามมาลั่นเลยเมน
คิดแล้วนะ
หัว ถามถามต้น ได้สิ
เนี่ยไม่เห็นมึง
ผู้ใดบ่มีน็อตขันเรือมาเอาน้ำสับเปลือนะครับ
อย่าปากมึงเราจะได้ยิน
หลายกว่าตลาดนัด โอ้ยเพิ่นมาสอกแล้วเพิ่นบ่เห็นซื่อๆเด้
บอกว่าข่อยกำลังซื้อมาไหมมื้อเช้า
เอาแล้วสิซื้อมามื้อนั้นดิใส่บ่ได้เอาไปเปลี่ยน
ใส่บ่ได้บ่เปลี่ยน
ซื้อไม่อีก
ซื้อมาอีกป๋า
ซื้อมาอีก
ไอ้กล้องเท่าไรเกิด
หกร้อย
กล่องละหกร้อยครับ
ร้อยตัวนะ ไม่ห้าสิบ
อืม ร้อยโตร้อยโตโตสันนะ
ต้องขายถึงเหรอ
โอ้ขายยังแพง
ธรรมดาต้องขายตัวละเจ็ดบาทห้าสิบ
อ๋ออันนั้นก็ คันใบแท็กบ่ได้บ่
ได้พอดี
ตัวสั่น
พอดีเลยนี่จะไปเช็ค
แต่บ่มีใบแท็กใส่
ไปนะ
เอ้า มันคือเอียงทางนึงวะ
ไป
นี่วะ
เคาะเคาะอ้าวเข้า หมุนมันหมุนได้เลยหูเลยสองหูมัน
ร้อยร้อยสิบ
อิสระเลยมันบ่ได้ซ้ำกันเลย
โอ้เขาใส่ผิดทาง
เฮ้ย
เขาต้องเอาหูน้ำมันออกมาไว้ข้างนอก
เอ้ยนะ แม่นปะ
ตายแล้วครับ
อ๋อ
อย่าปากอย่าปากเมียจะเมีย
ผิดผิดพลาดกันได้
ใหม่ก็อย่างนี้นะน้องเอ้ย
บ่เอาน้ำมันใส่ก่อนบ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว อัดน้ำมันใหม่มาดิ
ใส่บ่เขาน้ำมันเฟี้ยมข่อยถลอกไว้แล้วโอ้
โอ้ <laughs> สีเฟียมตลอดครับ
ตาย
อันอันนี้อันนี้สีอันนี้พ่นสีหยังนี่
จัก ออกไป
นี่หันหูน้ำมันไว้ข้างนอกครับ
ทายแล้วยังคลิปแปลไม่แรงมาขึ้นทาหน้าช่าง
ใส่ใส่ไม่แรงเจ้า
ทุกคน
เออโอ้ย หันมาใส่กะทิทิมในหน้าบ้านนี่
เดี๋ยว
โอ้ไม่แรงเว้ย อันนี้โคตรไม่แรงตัวนี้ ขึ้นใส่อ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันมั้งใส่มาผีก่อนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวดึงสาย
จะโยกขึ้นเนาะดึงออกทีเดียวนะ
อืม อันลูกล้อเลือนมีบครบปะนั้น
แม่นบ่เออเนาะลืม
อืมมีเกาลูกนึง
ลืมไปก็เอามาใส่ทั้งหน้าก่อนหมดเนาะ
ใส่ทางหนึ่งก่อน
เออใส่แล้ว
ได้ไหม
มองยังไม่ได้เอาไว้ก่อน
อืม
กระสันบ่ทันขึ้นเด้อคัน
ยกเลย บ่ต้อง
อืม
เอาสายเดือดมันขาด
กินข้าว
เอาซัมมี่
ลูกเรือๆบ่ทันครบครับ
ใส่ได้อยู่นะก็ผมก็ใส่ได้
สายด่วน
สายเจริญสายลงทุน
แล้วตัว
อยู่อยู่ข้างนั้นนะ
แล้วต้นยาวเห็นไหม
หายังบ่
ยาว
ได้แล้วหนึ่งแถบ
เลี้ยวละ
ได้แล้วขางหนึ่ง
บ่สายเส้นสแตนเลสเนี่ย
ไปพูดน้ำมันถือว่า
นั่นละ เออ
นี่แหละดิ
มันมีอันเดียวเหรอ มันก็เบิดหมดอยู่
อุปตาบ่ได้โจมอย่างกว่านี้เนาะ ทุบใส่ข้อยเอารถคุยลุยรถ
หื กูตาซุบใส่ซุบใส่แล้วแต่ว่าเนี่ยมันไปแตกน้ำหน้าทีพอ
เฮ็ดไง คู่ตาดีเลยแตกในหน้าเปลี่ยนแต่ลูกวง
เอาหนังสีส้มมาเหมือนไทยเลย
อืม
เป็นว่าเล็กเป๊ะสีส้มเนี่ย
บ่จักบาท
นั่นน่ะอยู่ตรงนี้
คืน
เล็กเป็นแบนสีส้มเนี่ย
แม่นบ่
เนี่ย
ตั้มอยู่นึงมีมีเล็กเลย
แต่บาทนี่ต้องพันละ อย่าง
โอ้ยแต่นี่มันมันแตกมันก็แลนได้เด้ล่ะ
ไป
อันนั้นแตกมันแลนมาได้เนาะมันขัดกันเนาะเออ
แม่นบ่
มันสิหลุดมันขัดกระดูกงูเด้
อืม ว่าจังซั่นอีก
อันนี้มันแตกมันยังแลนได้นี่
บ่เกี่ยว
แบบ มันมันหลวมบ่แม่นมันเป็นบูดบ่แม่นติข้างในมันบ่
อืม
แม่นมันเป็นคือจั่งซีนกรุ๊ป
ต้องข่อยแตกนี่ย่างมาเสยแต่ว่า
บ่กันแต่ซีนกรุ๊ปแตกนี่น้ำมันมันออก
แต่ว่าติดต
เออ
น้ำมันมันไหลออกแต่มันก็ใส่ได้อยู่
เออ
แต่เวลามันก็แตกออกจากกันกัน
แต่อันนั้นแตกแล้วหลุดขัดเลยงัดเลย
หัวออกจากกันมื้อใดกับมื้อนั้นล่ะ
เออ
เดี๋ยวเอาต้นนั้นล็อกเลย
เอาน็อตมาก่อน
โอ้ใส่ไปเท่านี่
เอาตั้งกันเนาะ
ไม่ไหมนี่
ผมกลัว
บ่กำไม่ไหม
เบิ่งว่ะ
เออตั้งล็อกไว้กัน
รถคนรวยตัวนี้เขาเปลี่ยนออก
โอ้ เอฟ ซี เฮารวย แต่บ่ส่งเงินมาให้เลยลุงโลกรวยๆมา
ผิดทางผิดทาง
แล้วว่าสายหัวไปถึงกี
<laughs>
ว่าตะเกียหัว เกียบถอดเกียร์มาเสียมแล้วอ่ะหั่นนี่ ช้าอีกนิดนะ
โอ้สายหัวเลย เว้ยนายเขียบนี่อย่างเสียงปุ๊บอันหนึ่ง
เกือบถอดเกียร์แล้วเมื่อกี้ คือเหม็นแก๊สบ่เศร้าวะ
ปิดแล้ว
บ่ปิดแล้วมันคือเหม็นบ่เศร้าวะ
มันค่าข้างในสายดี
เอาเดี๋ยวสำนี้แหละครับซอยสับเปลือบายจะเข้ากัน
บายยังครับบายคลองมาครับ
อืม <laughs>